เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคมในเรื่องของความรัก แล้วก็มีในเรื่องของการงานการเงินด้วย แล้วแต่ไพ่ที่อาจารย์จะเปิดได้นั่นเองนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเค ในส่วนแรกอาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตไล่เลียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ มาดูกันที่ไพ่ ใบแรกในอดีต ของชาวราศีตุลนะคะ เด็กถือดาบ 5 ไม้ 3 ดาบ The Hierophant แล้วก็ต่อมาด้วย 10 ไม้นั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีตุลนั้นนะคะ ใครที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเอง อาจารย์บอกเลยว่าเขามีความมั่นใจในตัวเอง แล้วเขาเป็นตัวของตัวเอง กล้าคิด กล้าตัดสินใจ แล้วก็มีจุดยืนนะคะทุกๆอย่างถือว่าเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ การที่คุณรักหรือคบหาดูใจกับเขา คุณก็จะต้องรักในตัวตนของเขา รักในการตัดสินใจของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถึงจะ ไปกันได้นะ และอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์มองเห็นนะ อีกอย่างหนึ่งเขาคือ เป็นคนที่มั่นใจนะคะว่าการกระทำของเขาน่ะดีที่สุดแล้ว หรือบางทีชาวราศีตุลพยายามที่จะไปแนะนำพยายามที่จะไปเตือน หรือพยายามที่จะไปตีกรอบ หรือพยายามที่จะอะไรหรือ control ชีวิตเขามากจนเกินไป อันเนี้ยมันน่าจะไปกันไม่ค่อยรอดนะคะ ถ้าคุณยอมรับหรือเปิดใจหรือก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยจะคบกันได้นานกว่านั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือไพ่5ไม้นั่นเอง ค่อนข้างที่จะมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งหรือ ขัดในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการทำงานพอสมควรนะ ชาวราศีตุลในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์มองเห็นว่ามันเป็นการทำงานที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีความขัดแย้งทางธุรกิจหรือความขัดแย้งในเรื่องของการทำงานนะ บางคนมีการแย่งงาน บางคนมีการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจคนในองค์กรหรือคนกลุ่ม ที่แบบตัวเองทำงานอยู่อะไรประมาณนี้มันก็อาจจะเกิดในเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ เพราะมันเป็นไพ่ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ต่อมา เป็นไพ่สามดาบใบนี้ตรงไปตรงมาก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของรักสามเศร้าของชาวราศีตุลนะอาจจะเป็นชาวราศีตุลเองที่ไปเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของใครสักคนหนึ่งในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะหรืออาจจะมารู้ตัวทีหลังก็ได้เช่นเดียวกันแต่อาจารย์ก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีเรื่องของรักสามเศร้าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแหละในช่วงอดีตที่ผ่านมาหรือนะคะมีใครสักคนหนึ่งมา ขั้นกลางระหว่างความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลกับคนรักของคุณก็ได้เช่นเดียวกันจึงกลายเป็น รักสามเศร้าเราสองสามคนเกิดขึ้นก็ได้นะคะแต่ทุกครั้งในอดีตที่ผ่านมาถ้าคุณใจร้อนหรือรีบที่จะคอมมิตเมนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะเลือกหรือว่าคบกับคนเนี่ย แบบผิดพลาดอาจจะได้ง่ายนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ในช่วงแบบอ่อนไหวง่ายหรืออะไรเงี้ยถ้าคุณตกลงปรงใจหรือตกลงคบหาดูใจกับในช่วงที่แบบอ่อนไหวง่ายๆเนี่ยมันอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ ต่อมา ไพ่ The Hierophant นะไพ่ใบนี้เป็นไพ่สังฆราชหรือเป็นไพ่ประจำราศีพฤษภมีชาวราศีตุลที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะจากตัวไพ่ใบนี้อาจารย์มองเห็นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นตัวชาวราศีตุลเองนะคะหรือคนรักของชาวราศีตุลที่เป็นคนที่มีการวางแผนในการใช้ชีวิตเป็นคนที่มีเหตุมีผลเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะในทุกๆเรื่องในหลายๆเรื่องนะคะหรือในความถนัดของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วอาจจะมีผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาในสาขางานนั้นๆของคนที่คุณรักนะคะมีคนรู้จักเยอะในฐานะคนที่มีความรู้ความสามารถคนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะและไพ่ใบนี้อย่างที่อาจารย์กล่าวไปข้างต้นคือไพ่สังฆราชนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีตุลอยู่นะบางคนอาจจะไปเช่าบูชาอาจจะไปขอพรบนบานศาลกล่าวอะไรไว้หรือเปล่านะจึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคอยคุ้มครองชาวราศีตุลอยู่นะคะ ยังไงนะคะมีเรื่องเตือนอยู่นิดนึงถ้าใครไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยก็แล้วกันนะ ต่อมาใบสุดท้ายในอดีตของชาวราศีตุลก็คือไพ่10ไม้นั่นเองมีความเหนื่อยยากลำบากมีความจะต้องต่อสู้ฟันฝ่าอยู่พอสมควรโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานของชาวราศีตุลถือว่าหนักแล้วก็เหนื่อยนะในช่วงนี้บางคนเนี่ย เป็นเสาหลักของครอบครัวจะต้องทำงานหนักจะต้องทำงานเหนื่อยทั้งประคับประคองในเรื่องของการทำงานนะคะบางคนเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของแง่ของความสัมพันธ์อาจารย์รู้สึกว่าพยายามที่จะประคับประคองอยู่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามประคับประคองประนีประนอมให้ความรักความสัมพันธ์มันไปตลอดรอดฝั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ ดูจากตัวไพ่แล้วน่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามมากๆแต่อีกฝ่ายหนึ่งแบบ ปล่อยแบบตามสบายเป็นตามธรรมชาติใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ต้องใช่ไม่ต้องพยายามอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นความรักที่เหมือนว่ามันไม่ค่อยเท่ากันนะอีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะประคับประคองอยู่อีกฝ่ายหนึ่งก็สบายชิวๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีตุลส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีธาตุไฟ ราศีพฤษภนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ มาดูกันที่ไพ่ใบแรกในปัจจุบันของชาวราศีตุลกันเลย7ถ้วย The Moon 9ไม้3ดาบขึ้นอีกแล้วนะคะแล้วก็ต่อมาด้วย5เหรียญนั่นเองนะมาดูที่ไพ่ใบแรกเลย สำหรับไพ่ใบแรกในช่วงปัจจุบันของชาวราศีตุลได้ไพ่7ถ้วยนั้นหมายความว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดคาดหวังหรือ มีไอเดียมีความคิดว่าอยากจะทำนั่นทำนี่ในช่วงนี้ชาวราศีตุลค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีโลกจินตนาการค่อนข้างสูงหรือบางทีมีไอเดียเยอะแยะมากมายอยู่ในหัวแต่บางทีขาดในเรื่องของการลงมือทำนะคะคำแนะนำจากอาจารย์นะคะคุณคิดคุณมีไอเดียที่ดีนะคะหรือคุณชอบใครสักคนหนึ่งหรือรักใครสักคนหนึ่งถ้าเดินไปสารภาพรักหรือถ้าแบบไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะลงมือทำเลยนะคิดแล้วลงมือทำเลยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนี่ก็คือจากตัวไพ่7ถ้วยนั่นเองนะคะ บางทีนะคะมันอาจจะเป็นโลกในจินตนาการหรือเป็นโลกของความฝันอยู่ในช่วงนี้ของชาวราศีตุลแต่มันยังไม่เป็นความจริงนะแต่คุณสามารถทำให้ภาพในความฝันกลายไปเป็นความจริงได้โดยการลงมือทำนะคะโอเคต่อมาก็คือไพ่ The Moon ในปัจจุบันของชาวราศีตุลนั้นค่อนข้างมีเรื่องแบบภายในใจนะค่อนข้างมีเรื่องเครียดมีเรื่อง ให้คิดอยู่พอสมควรแต่ภายนอกนะคะต่อหน้าผู้คนนั่นนี่คุณค่อนข้างที่จะแสดงออกให้เห็นว่าฉันโอเคนะฉันมีความสุขดีฉันแฮปปี้ดีกับชีวิตแต่ภายในใจลึกๆหรือกลับมาอยู่กับตัวเองชาวราศีตุลจะรู้สึกได้เองว่าตัวเองนั้นมันก็ไม่ได้ค่อยโอเคเหมือนที่เราแสดงออกให้กับคนอื่นได้รู้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีมุมที่แบบเศร้าบ้างมีมุมที่แบบเครียดบ้างนะคะในช่วงนี้นั่นเองบางทีชาวราศีตุลมีเรื่องเครียดมีเรื่องที่ไม่สบายใจแต่ไม่สามารถที่จะไปปรึกษาหรือไม่สามารถที่จะ อธิบายออกมาเป็นคำพูดหรือไปปรึกษาใครได้แม้แต่คนที่คุณรักจึงได้เก็บเอาไว้เป็นความลับนะคะบางทีชาวราศีตุลตอนนี้ เก็บงำความลับเอาไว้อยู่ก็มีเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์อาจารย์บอกเลยว่าถ้าคุณคบหาดูใจกับใครแล้วเขาไม่กล้าเปิดตัวคุณเขาไม่กล้าที่จะพาไปแนะนำให้รู้จักเพื่อนครอบครัวเขา สภาพแวดล้อมชีวิตอะไรเขา เราสังเกตไว้เลยว่าเราอาจจะเป็นคนในความลับของเขาแล้วเขาอาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้วก็ได้อันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะคะอย่าหลงเขาจนเกินไปให้ดูด้วยว่าเขาจริงใจกับเรามากแค่ไหนกล้าเปิดตัว คือถ้าคนเราอ่ะกล้าเปิดตัวกล้าบอกแนะนำเราให้กับคนนั้นคนนี้โดยเฉพาะคนในครอบครัวเนี่ยถือว่าเขาให้เกียรติเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะมันมีอะไรบางอย่างมันมีอีกด้านหนึ่งมันมีแสงใช่ไหมอีกด้านหนึ่งมันต้องเป็นเงา นั่นหมายความว่าบางทีนะคะ คุณมีเรื่องเครียดสะสม นะ คำเตือนหรือคำแนะนำจากอาจารย์ก็แล้วกันอย่าเครียดหรือกังวลอะไรจนเกินไปมันอาจจะกลายเป็น ทับถมแล้วก็สะสมกลายไปเป็นโรคซึมเศร้าหรือโรคเครียด นะโรคแพนิคได้ในอนาคต อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะสำหรับชาวราศีตุลนั่นเองนะ ต่อมา เป็นไพ่เก้าไม้ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีตุลใบนี้คุณค่อนข้างทำงานที่ค่อนข้างหนักแล้วก็เหนื่อยอยู่พอสมควรบางทีคุณทำงานเนี้ยมาตั้งนานและยังไม่ได้ขึ้นเงินเดือนยังไม่ได้ปรับฐานเงินเดือนไม่ได้เลื่อนขั้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยกว่าเดิมแต่เงินเดือนยังเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกแบบนี้นะคะในช่วงปัจจุบันของชาวราศีตุลด้วยในแง่ของความรักของชาวราศีตุลใบนี้บอกให้รู้ว่าบางทีหวานอมขมกลืนหรือบางทีก็อาจจะทะเลาะกัน3วันดี4วันไข้ก็กลับมาคบกันเหมือนเดิมเหมือนความสัมพันธ์มันย่ำอยู่กับที่มันไม่ได้ไปหน้ามาหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะมีในความสัมพันธ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่3ดาบขึ้นอีกแล้วในช่วงอดีตที่ผ่านมาก็ขึ้นนั่นหมายความว่าจนจากในอดีตจนมาถึงปัจจุบันของชาวราศีตุลนั้นมีเรื่องคาราคาซังนะคะเกี่ยวกับ รักสามเศร้าอยู่พอสมควรอาจจะเป็นตัวชาวราศีตุลไปเป็นมือที่3ในความรักของใครหรือใครสักคนหนึ่งมาเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลกับคนที่คุณรักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันเนี้ยก็ต้องดูให้ดีๆแล้วก็ระวังด้วยการที่คุณจะไปคบหาดูใจกับใครนะอันนี้เป็นการเตือนชาวราศีตุลด้วยก็แล้วกันบางทีเขาอาจจะมาหลอกหรือโกหกคุณว่าโสดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะแล้วก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ค่อนข้างที่จะอารมณ์แล้วก็ใจร้อนได้ง่ายนะในช่วงนี้นะคะอาจารย์รู้ว่าสภาพอากาศมันร้อนก็อย่าใจร้อนตามอากาศก็แล้วกันเนาะต่อมา ก็คือไพ่5เหรียญไพ่ใบนี้นะคะตรงไปตรงมาเลยถ้าเกิดว่าชาวราศีตุลในช่วงปัจจุบันนะคะ คุณใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยใช้จ่ายเงินไม่ระมัดระวังไม่มีการวางแผนในการใช้จ่ายไม่มีการลงทุนว่าให้ผลกำไรให้เงินที่มีนั้นมันงอกเงยยังไงอาจารย์บอกเลยว่าไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะลำบากถือว่าเตือนให้กับชาวราศีตุลก็แล้วกันนะคะคนที่เคยเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงที่รุ่งเรืองในช่วงที่มีเงินทองในช่วงที่มีชื่อเสียงนะคะหรืออะไรก็ตามตอนนั้นคุณมีผลประโยชน์นะคะแต่ในช่วงเวลาที่คุณแทบที่จะไม่เหลืออะไรสิ้นเนื้อประดานตัวคุณจะหาคนที่จริงใจนั้นได้ยากมากๆนะคะเพราะเขาเหล่านั้นมาตักตวงแค่ผลประโยชน์แล้วก็หายออกไปจากชีวิตคุณไม่ว่าจะความรักหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ อันเนี้ยก็ต้องแบบ ถือว่าเป็นบททดสอบนะในชีวิตของชาวราศีตุลจะทำอะไรก็ตามค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยอาจารย์เตือนไม่ควรที่จะลงทุนอะไรนะในช่วงปัจจุบันจนถึงเดือนกรกฎาคมเพราะมันมีความเสี่ยงที่จะ มันได้ก็ไม่คุ้มเสียมันมีการที่จะ โดนโกงโดนหักหลังหรือมันไม่ได้รับความยุติธรรมจากเงินที่ตัวเองแบบลงทุนไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเตือนชาวราศีตุลก็แล้วกันนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะของชาวราศีตุลส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีธาตุไฟราศีธาตุลมค่ะ มาดูกันที่ในส่วนของ อนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีตุลก็คือในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลบ้างนะ มาดูกันที่ ไพ่ ใบแรกกันเลยนะ3เหรียญ The High Priestess 9 ดาบ Wheel of Fortune และก็ต่อมาด้วย The Lover นักรักตัวยงนะคะ มาดูกันที่ไพ่ใบแรกก่อนนะคะในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีตุลไพ่สามเหรียญบอกให้รู้ว่าโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่มักที่จะมีลูกค้าฐานลูกค้าเดิมนั้นแวะเวียนมาอุดหนุนชาวราศีตุลดีอยู่แล้วด้วยอันนี้ก็ถือว่าดีนะคะในกลุ่มคนที่แบบทำงานในธุรกิจของตัวเองหรือบางคนเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือซื้อขายที่ดินอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสนะคะที่จะ ได้ connection ดีๆบางทีเขาไปบอกต่อว่า คุณเป็นนายหน้าขายที่ดินนั้นนั่นนี่มีความยุติธรรมซื่อสัตย์นั้นนี่มีการบอกต่อมี connection ดีต่อๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของความรักนะอาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีตุลนั้น ถ้ายุ่งก็ยุ่งกับงานจริงๆนะคะไม่ค่อยได้มีเวลาไปไขว่คว้าหาความรักหรืออะไรเลยถ้าจะเกิดมีความรักน่าจะเกิดจากความรักแบบใกล้ชิดมากกว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ เป็น เพื่อนร่วมสถาบันเพื่อนร่วมมหาลัยเพื่อนร่วมบริษัทเดียวกันอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสนะคะเพราะว่าใกล้ชิดสนิทสนมหรือ มันชินมันรู้จักกันในกลุ่มกลุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสว่าจะได้เจอกับคนที่แบบ อยู่ในสิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวนั่นแหละนะคะ และไพ่ใบนี้นะอาจารย์อยากจะบอกว่าถ้าคุณทำงานเป็นทีมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าทำงานฉายเดี่ยว ต่อมาเป็นไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ประจำราศีมีนมีชาวราศีตุลที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันผู้หญิงชาวราศีตุลนะคะในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเจ้าแม่เซนซิทีฟได้ง่ายอ่อนไหวได้ง่ายๆเลยแล้วก็อาจจะเป็นเจ้าแม่ดราม่าได้ง่ายๆนะคะในช่วงนี้ยังไงก็พยายาม balance อารมณ์ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะอย่าขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดนะคะ feeling หรืออารมณ์โกรธหรืออะไรก็ใดๆก็แล้วแต่นะคะต้องควบคุมให้ได้มากที่สุดในช่วงนี้ด้วยนะของผู้หญิงชาวราศีตุลในเรื่องของความรักคุณมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้มีการแบบ เสน่ห์ไปต้องตาต้องใจกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะตกอยู่ในสถานะของคนที่มาทีหลังหรือไปเป็นเมียน้อย ของเขาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวไม่ตั้งใจก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่เมียน้อยนั่นเองนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีตุลนะเป็นความรักที่ค่อนข้างซับซ้อนก็ได้นะหรือบางคนมีการคบหาดูใจค่อนข้างที่จะ สลับซับซ้อน อะไรมากมายนะคะในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะอธิบายยากหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนก็อาจจะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีเจ้าของหรือครอบครัวอยู่แล้วแต่ก็มีการมาคบหาดูใจกันเกิดเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนกันเกิดขึ้นก็มีเช่นเดียวกันนะคะต่อมา เป็นไพ่9ดาบ ในช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวราศีตุล คุณจะมีเรื่องให้คิดมากจิตตกวิตกกังวลบางทีอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับ ก็ได้อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะมันส่งผลต่อสุขภาพของคุณโดยตรงมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ทำให้คุณปวดหัวไมเกรนบ่อยๆก็ได้นะคะในช่วงนี้หรือมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพตาของชาวราศีตุลก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะ นะ ต่อมาเป็นไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาสำหรับไพ่ใบนี้เรื่องสุขภาพของชาวราศีตุลก่อนก็แล้วกันคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายในช่วงอดีตที่ผ่านมาจนมาถึงเดือนกรกฎาหรือในอนาคตที่จะถึงนี้อาจารย์รู้สึกว่าคุณจะได้ยาดีได้หมอดีนะคะที่ คอยดูแลแล้วก็รักษาชาวราศีตุลให้ดีวันดีคืนด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็เป็นไพ่ที่ดีเป็นกำลังใจเป็น energy ที่ดีให้กับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะคะ คุณจะดีวันดีคืนอย่างแน่นอนนะคะ จากแต่ก่อนคุณอาจจะเจ็บออดๆแอบๆเป็นป่วยไม่สบายบ่อยๆ แต่ว่าในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้คุณจะได้ยาดีหมอดีถูกที่ถูกเวลานะคะ ต่อมาก็คือไพ่ The Lover เป็นนักรักตัวยง อาจจะเป็นตัวชาวราศีตุลเอง หรือเป็นคนรักของชาวราศีตุลเองที่เป็นคนที่ขาดความรักไม่ได้ หรือเป็นคนที่เป็นนักรักตัวยงนะ บางทีอาจจะมีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว แต่ก็มีการมาคบซ้อน มีการไปคบกับคนอื่น อีกคนนึงเอาไว้เผื่อเลือกเผื่อรักอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นรักซ้อนหรือกลายเป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้นก็ได้นะ อาจารย์ขอเรียกว่าค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลือกดีกว่า ไว้ standby เผื่อเลิกลากับ แฟนตัวจริงอะไรเงี้ย ก็ยังมี ตัวเลือกหรือยังมีคนที่คอย standby ไว้รอคบหาดูใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนประเภทที่ว่า move on ไวก็ได้ หรือเป็นคนที่ขาดความรักไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะเสริมนิดนึงสำหรับไพ่ใบนี้นะ บางคน อาจจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่มีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็ได้นะคะ มีอิทธิพลในที่นี้อาจจะ เขาอาจจะ ในฐานะเป็นแม่เป็นพ่อเป็น ญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งๆที่ความรักมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ โอเค นี่ก็เป็นไพ่ในเดือนกรกฎาคม หรืออนาคตอันใกล้ที่ถึงนะของชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดิน ราศีมีน ราศีธาตุลม และราศีเมถุนค่ะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สรุป นะ ให้กับชาวราศีตุลเลย เด็กถือไม้ 6 ไม้แล้วก็ต่อมาด้วย 10 ไม้นั่นเองไพ่ไม้หมดเลย นั่นหมายความว่ามันต้องมีเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานที่คุณโฟกัสหรือให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะมากกว่าเรื่องอื่นๆ ไม่ใช่ความรักนะคะ แต่คุณให้ความสำคัญมากที่สุดในตอนนี้ก็คือในเรื่องของการทำงานนะ มาดูที่เรื่องแรกกันเลยนะ ก็คือไพ่เด็กถือไม้ถ้าคุณยังคงเรียนอยู่ คุณก็มีความรับผิดชอบในการเรียนในช่วงนี้นะ ถ้าคุณทำงานแล้วคุณก็มีความรับผิดชอบในเรื่องของการทำงาน มีเป้าหมายชัดเจนว่าฉันตั้งเป้าหมายว่าฉันจะทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จแล้วจะไปเสนอหัวหน้าให้ผ่านให้ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้แหละเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานนั่นเองนะคะ นะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าชาวราศีตุลคนใดที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองนะคะถึงเขาจะอายุน้อยกว่าคุณอาจารย์บอกเลยว่าเขามีความรับผิดชอบดีเลยนะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเรียนถ้าเขายังเรียนนะและเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นพอสมควรในสิ่งที่เขาคิดว่าอยากจะทำโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะคะหรือในอนาคตของเขานะแล้วเขามีความอดทนมีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาเลยก็ว่าได้นะแล้วดีไม่ดีถ้าย้อนกลับไปในอดีตเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานไปด้วยส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยนะจึงทำให้เขามีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขานั่นแหละนะ ต่อมาก็คือไพ่6ไม้นั่นเองนะสำหรับไพ่ใบนี้มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลหรือคนรักของชาวราศีตุลก็ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะอาจจะเรื่องน่ายินดีเกี่ยวกับการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่นะคะอาจจะ เพิ่มเงินเดือนใหม่นะคะหัวหน้าจะเพิ่มเงินเดือนใหม่เลื่อน เงินเดือนใหม่เลื่อน หน้าที่การงานตำแหน่งใหม่อะไรก็ว่ากันไปมีโอกาสที่จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในการทำงานด้วยนั่นเองนะคะหรือผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตามากยิ่งขึ้นในสายงานอาชีพของคุณเป็นที่น่ายกย่องเป็นที่ ยอมรับของผู้คนก็ได้นะคะต่อมาใบสุดท้าย นะ10ไม้ สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์ก็ยังมองเห็นว่าชาวราศีตุลนั้นยังคงทำงานแบบเหนื่อยอยู่นะมีความรับผิดชอบรอบตัวที่จะต้องทำโดยเฉพาะคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวนี่ค่อนข้างเหนื่อยนะคะต้องหนักเอาเบาสู้เลยแหละช่วงนี้จึงเห็นชาวราศีตุลนั้นแอคทีฟมากเป็นพิเศษนะคะเพราะว่า คือยอมทนเหนื่อยทนหนักนะคะเพราะว่าตัวเองนั้นก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะและในเรื่องของความสัมพันธ์ มีบางคู่ขีดเส้นใต้นะไม่ใช่ทุกคนนะมีบางคู่ที่ชาวราศีตุลนะคะคบหาดูใจอยู่ในช่วงนี้นะคะ อยู่ในช่วงของการประคับประคองความรักความสัมพันธ์อยู่ก็ได้นะพยายามที่จะให้ความรักความสัมพันธ์เรามันไปตลอดรอดฝั่งมันไปได้อย่างไรอย่างเงี้ยพยายามปรับพยายามจูนพยายาม ประคับประคองกันอยู่อะไรก็ว่ากันไปถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากเราก็จะผ่านไปด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือบางคนอยู่ในช่วงเวลาที่จะปรับความเข้าใจกันอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีตุลนะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ